ประเด็นที่ 5 นะครับ การหาสาเหตุของความเจ็บป่วย อาศัยการจำแนกร่างกายออกเป็นระบบธาตุ สาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดมาจากธาตุตัวไหน ผิดปกติก่อนใครเพื่อน แล้วก็ยังรวมไปถึงว่าการที่ธาตุนี้ทำงานได้เนี่ย มันมีตัวคุมธาตุอะไรเป็นกำกับมันอยู่ แล้วมันผิดปกติไปด้วยยังไง เราเรียกว่าตรีธาตุ ลักษณะที่ 6 ก็มีลักษณะขององค์ความรู้ในการรักษาโรคที่หลากหลาย จากการสืบทอดสืบต่อกันมา แล้วก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้กับโรคนะครับ ประยุกต์ใช้วิธีการรักษาที่เกิดขึ้นที่มีประสบการณ์กันมายาวนานในอดีตเนี่ยกลับมาใช้กับการรักษาโรคที่เกิดใหม่ ในปัจจุบันได้ อย่างเช่น กรณีของการเกิดโรคโควิด -19 หรือองค์ความรู้ทางการแพทย์แผนไทย โดยเฉพาะในตำคัมภีร์ตักกศิลาเนี่ยก็จะให้เห็นภาพตรงนี้ชัดเจนว่าอาการ แต่ละลักษณะที่เกิดจากการติดเชื้อไวรัส โควิด -19 หรือที่เรียกว่าไวรัสซาโควี 2 เนี่ยก็จะเป็นเสมือนอาการที่เกิดอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งในกลุ่มโรคของไข้พิษไข้กาฬต่างๆ ที่กล่าวไว้ในคัมภีร์ตักกศิลา